สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามมดและภาษา PLAZA แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย <laughs> หุย คือเนี่ย เวลาจะพูดขอบคุณเนี่ย ก็คือไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดแต่ thank you คือมันมีคำอื่นเยอะมากเลยไง วันนี้ก็เลยอยากจะเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ในการพูดขอบคุณ ในสถานการณ์ต่างๆ มาฝากกันค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ไปชมจากสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของเรา เราเกิดทุกวันเลย เกิดอยากทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็เกิดทุกวันเลย เป็นไงล่ะ โอ้ย You shouldn't have. You shouldn't have. ใช้พูดขอบคุณเวลามีคนให้ของขวัญเขาเอาของขวัญมาให้ เปิดซะหน่อยแล้วกัน ให้ขวัญ ใครเอาขวัญ ฮะ เอ้านี่ของขวัญเหรอ ไม่ใช่ชื่อขวัญด้วยเรา หิวหิวหิวอุ้ย ไม่ได้กินอะไรไปเป็นเดือนแล้วเนี่ย กินขนมไง <laughs> กินมาเท่าไหร่เมื่อกี้เพิ่งเล่นผีถ้วยแก้วเสร็จด้วยนี่เอาขนมใส่นี้มา เธอเธอเธอ ขอเรากินคำหนึ่งสิ ให้ก็ได้ อืม เชียเชียเชีย Cheers ใช้พูดขอบคุณแบบกันเองไม่เป็นทางการ ใครๆก็บอกว่าเราสวย จุดขายของเราคือความเซ็กซี่ เราเกิดมามีกรรม ความสวยทำให้เราไม่ปลอดภัย เราจึงต้องอยู่ในที่มืดๆที่เปลี่ยวๆเอ้ย
ไอ้ว่าไงน้องสา
เอ้ย
ว
เอ้ยเดี๋ยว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 พี่อย่าทำอะไรหนูเลย หนูหนูยังไม่พร้อม หนูยังบริสุทธิ์อยู่นะ
เฮ้ย อย่ารังแกผู้หญิงดิแน่จริงตัวตัวดีกว่า
ไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณนะคะ You saved my life. ใช้พูดขอบคุณแบบไม่เป็นทางการ ในสถานการณ์ที่มีคนช่วยเราในสถานการณ์ที่ยากลำบาก
น่าสงสารจังเลย ดูสิ โดนซ้อมซะเสียโฉมหมดเลย
ไอ้หน้าเป็นอย่างนี้อยู่แล้วด้วย แม่ วันนี้ก็ได้เรียนรู้คำพูดภาษาอังกฤษที่ใช้ในการขอบคุณในสถานการณ์ต่างๆ กันแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องพูดแต่คำว่า thank you แล้ว พูดได้ตั้งเยอะแน่เห็นไหมล่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของมาดามมดและภาษา PLAZA แล้วพบกันได้ใหม่ทาง playchannel สวัสดีค่ะ